ป๊าดแนมทางหลังว่าแต่ผู้บ่าวบ้านใด เขาได้ทรงผมใหม่ ดลบันอันอิหยังดลบันดาลใจให้ไปตัดผม
อ๋อ
หือมันยาว
เออ
โอ้มันยาวเลยตัด
อืม
บ่ฮู้ว่ามานี่บ่ฮู้ว่าตีสิพามานี่ เก็บเสื้อแขนยาวไว้ให้บักหลายตัว หนุ่มเบียร์ ฉายาผีหลอกน้อย <laughs> บ่ได้พ้อกันโดนมารอบนี้เพิ่นรูปหล่อกว่าเก่า เอาช่างแม็กตินั่น มันเป็นหยังนั่น ฮะ
บ่ฮู้นำเพิ่นคือกัน
บ่ฮู้ว่ารถแมคโครเป็นหยัง
อืม ใดเป็นนำใด
บ่กินข้าวไปนี่
อืม
ข้าวเช้าไหม
แม่น
หนุ่มเบียร์ ทีมงานฟ้าบันดาลนะคะ ช่วงนี้ทีมงานฟ้าบันดาลบ่ทันมีงาน อันนี้ถ้อยทรายเด้เนาะแม่นบ่
แม่น
ถ้อยทรายมาสต็อกนะคะ อันนี้เป็นที่เถ้าแก่รึเพิ่นเช่า
เจ้านั่นเด้ผู้ตาง
อ๋อ เถ้าแก่เลาเช่าสต็อกทรายนะคะ บ่ได้พ้อโดน โอ้ย รูปหล่อขึ้นบักคักว่ะ ตี๋เล็กบ่ได้เคิ่งหนุ่มเบียร์เลย เอาเว้าอีหลี เนี่ย ได้คือทรงผมคือเขาบ่
ข้าน้อยขอคารวะเป็นศิษย์
<laughs>
เอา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 
เฮ้ยเฮ้ย
เอาตัวลงแล้ว
เฮ้ย
ถูกใจ ถูกใจ หนุ่มเบียร์ได้รับบทเป็นคนเฝ้าแมคโคร แผนกเฝ้าแมคโครเฝ้าอย่างเดียว แม่นบ่ มีหน้าที่เฝ้าได้ส่งน้ำมันได้ส่งหยังบ่ อ๋อ นอนเฝ้าซื่อๆ เขาเลือกให้ถืกคนเนาะแผนกเฝ้า <laughs>
เอาแล้วก็โบกรถเป็นจราจร้
โอ โอ้แต่ว่ามารอบนี้เพิ่นหล่อขึ้นเดะ
ห้าม อ๋อมันอาบน้ำมันรอก็นี่อีกวิจักมือเราดิ
รูปหล่อขึ้น บ่ ก็ยังว่าบ่รู้ว่ามานี่ คันมานี่ได้เก็บเสื้อผ้ามาให้อยู่
มือมือว่านสัญญากันแล้วว่าแต่ขันได้กลับบ้าน
สิอาบน้ำ
พ้นเข่านี่สิอาบ
แต่ว่าบ่ได้กลับติ
เออ
ก็เลยบ่ได้อาบ
ร่วมแล้วก็เป็นสามมือ
ฮะ <laughs> สามวันบ่เป็นหยังดอกหน้าหนาว
สามมือ คือนอนได้วะล่มแห้งปานนี้
นั่น นอนอยู่ไส
อยู่เบ
เถียงหน้าเนี่ย
อย่าว่า บ่มีหยังอ้อมติ
โอ้ข่อยมาขึ้นข่อยบ่มี
สระน้ำสระน้ำแล้วก็เถียงหน้าอยู่เทิงสระน้ำ
อ๋อ
ติ
ล่มก็มาพัดน้ำมาเลย
อือ เจ้าบ่หนาวปะโธ่ติ มีผ้าห่มบ่ล่ะ
มี
เอาผืน
ติ
มาขึ้นข่อยบ่มีผมข่อยตายว่ะ
น้อยๆ
ข่อยเก็บมันต้นขึ้นมาโคว่ามันขึ้น
คันบ่มีสิเอามาให้
ผ้าห่มผืนน้อยๆ
มีญี่ปุ่นก็มี
ติ
อยู่น้ำปลาจับ
เดี๋ยวมื้อหลังมาสิเอาเสื้อแขนยาวมาให้เก็บไว้หลายตัวอยู่มีแต่ตัวอุ่นๆ เกงยีนก็มี
ข่อยเลือกเอามานำ
เจ้าก็เว้าคือจั่งบ้านเจ้าอยู่ไกลเนาะ <laughs>
อยู่ใกล้อยู่แต่มันบ่มีรถรถไปไปบ่ได้
เอารถประจำตำแหน่งไปไส
อ่า
ฮะ
อ่า
ฮ้างแล้ว
เออ
เอาคือเห็นแต่ไอ้ ไอ้ช้างไปไสบัดนี้
อยู่พุ่น เขาให้ตักใส่
อ๋อ อยู่คนละหม้อง หนุ่มเบียร์กับหนุ่มช้างนี่เป็นพี่กับน้อง ไอ้สร้างเป็นพี่ได้เนาะแม่นบ่ ไอ้สร้างเป็นพี่ ไอ้เบียร์เป็นน้องเฮ็ดงานคนละตำแหน่ง อันนี้ตำแหน่งเฝ้าแมคโคร ผู้ใดขับรถไถตี
ครับครับ
โอ้ ลูกเท่าแก่ลุยเองเลยเสียทัด ใกล้สิได้เริ่มมาก่อแก่ทีมงานฝ่าบันดาลแล้ว เอฟ ซี ถามหาหลาย เอามือนั่นข่อยไปอั่นไปไสก็ตี เฮาไปเฮาไปอ่างทองเอา
อ่างทอง
เอฟ ซี อ่างทองถามหาฝ่าบันดาลเนาะเนี่ย เป็นได บ่ธรรมดาเด้ฝ่าบันดาล เอฟ ซี หลายฮอดพู้นแล้วภาคกลางก็ยังฮู้จักเนาะย่างไปไสเขาถามหาแต่ฝ่าบันดาลเด้ ทีมอื่นเขาบ่ค่อยถามหานะเขาว่า ทีมนี้สายบูนะ <laughs> โอเคพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังมา เล่นกับหนุ่มเบียร์ บ่ได้พ้อเลาโดนแล้วมาพ้อรอบนี้อู้เรา รูปหล่อขึ้นกว่าเก่าตีเล็กนี่ชิดซ้ายเลยเบิ่งติล่ะเอาเหลียวใส่กันติล่ะขี้ร้ายก็หนุ่มเบียร์อีกเนาะ <laughs> เอาตายเลย มารอบนี้เขารูปหล่อทรงผมเขาก็หล่อเนาะ แต่ว่าตีเล็กมาอัปเดต
รอ รอบ่บ่ข้าวดอก
รอพ่อครับ
เออ <laughs> เขาก็สรรหาเว้าเนาะรอพ่อข้าวเป็นหยังมันคือสิรอได้ข้าวเดียว
เดี๋ยวก็มอมแมมขึ้นมันวะ
ฮะ จักหน่อยหน้าหนาวเดี๋ยวก็เริ่มแล้วแม่นบ่
เดี๋ยวผมยาวก็อยู่สิเลย
สะบัดอย่างเดียวติ
อืม
สะบัดจังได
เว้ย
ทรงนี้มันดีเด้มันปัดข้างแม่นบ่
มาทางเราไม่ตัด
เออ จักหน่อยก็พ่อมาจุกแล้วหน้าหนาวจักหน่อยผมยาว
บ่ ต้องมัดแล้วล่ะ
ติบ่มัดแล้ว เจ้าต้องไปตัดทางหนาวอีกเจ้าจังบ่ได้สะบัด โอ้ยมารอบนี้เขารูปรอตีเล็บบ่ได้ครึ่งเลยวะ แย่แย่แย่ แต่ว่าเขาว่ารูปรอได้ข้าวเดียวว่าซั่นวะ <laughs> แนวใดเนาะรูปรอได้ข้าวเดียวตายเลย
เดี๋ยวต้องมีหลายชื่อแก
โอ้เดี๋ยวก็มีบาดมีแผล
ห่วยห่วยกลัว
หวายมาบอกเป็นร่างเถอะบาดนี้ มีบาดมีแผลแนวใดเนาะบาดนี้
สิบล้อคือมิด